ยากนะครับที่นักฟุตบอลอาชีพสักคนจะถูกนิยามว่าเป็น complete player in position หรือผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในตำแหน่งการเล่น อย่างลิโอเนลเมสซี่เราใช้คำว่าเขาคือ complete attacker เพราะความรอบจัดในด้านการเล่นเกมบุก นั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจได้ แต่สำหรับจู๊ดเบลลิงแฮมดาวเตะวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี ที่กำลังจะผลัดชุดเสือเหลือง ไปห่มชุดขาวของเรอัลมาดริดการที่เขาถูกยกย่องว่าเป็น complete midfield จากอดีตผู้เล่นระดับตำนานของวงการฟุตบอลเยอรมันอย่างฟิลิปลามจะมีความหมายพิเศษแฝงเร้นทั้งต่อตัวเขาเองและอนาคตของทีมที่เขาจะมุ่งไปอย่างมาก ฟิลิปลามเขียนบทความเฉพาะที่เกี่ยวกับจู๊ดเบลลิงแฮมลงในเว็บไซต์ The Guardian ซึ่งเขาระบุว่าจู๊ดเลี้ยงบอลได้เยี่ยม ผ่านบอลแม่นยำ ยิงประตูเองได้ สัมผัสบอลแรกของเขาคือความพิเศษ ลักษณะทางกายภาพของเขายังทำให้เขาไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวใคร มันคือหนึ่งในเหตุผลที่นำไปสู่ว่าทำไมเขาถึงเก่งในด้านการแย่งบอลจากคู่แข่งด้วย นอกจากนั้นคือ character ที่ชัดเจน ซึ่งเขาแสดงออกมาในการเล่นให้เห็นอยู่ตลอด ความสามารถของเด็กคนนี้ถูกเผยให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเหนืออื่นใดคือจู๊ดเบลลิงแฮมเป็นผู้เล่นในประเภทที่สามารถจุดประกายทีมได้ ซึ่งนั่นคือคุณสมบัติสำคัญมากๆสำหรับใครก็ตามที่จะก้าวข้ามไปสู่คำว่า World Class นั่นคือเนื้อหาหลักๆที่ฟิลิปลามเขียนชื่นชมและยกย่องจู๊ดเบลลิงแฮมเอาไว้ ซึ่งถือว่ายกย่องสูงมากๆนะครับแต่ถามว่ามันเป็นการชื่นชมที่โอเวอร์เกินไปหรือไม่นั้นก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เกินเลยความจริงอะไรเลย เพราะฟิลิปลามเลือกจะใช้คำว่าผู้เล่นโดยมากบรรลุระดับขั้น world class ตอนใกล้ สามสิบ แล้วก็หลัง สามสิบ แต่จู๊ดเบลลิงแฮมเล่นฟุตบอลเหมือนคนอายุ สามสิบ ที่บรรลุในสิ่งที่ผู้เล่นอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ แทบทุกคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาข่าวใหญ่สุดเกี่ยวกับจู๊ดเบลลิงแฮมคือเนื้อหาที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับจู๊ดเบลลิงแฮมแล้ว โดยเหลือขั้นตอนอีกไม่กี่อย่าง ก็จะสามารถประกาศ official ล่วงหน้าได้ทันทีข่าวนี้ไม่ถือว่าน่าแปลกใจอะไร แต่ก็อาจทำให้แฟนบอลทั้งของลิเวอร์พูลที่ก่อนนี้เป็นตัวเต็งตามหน้าสื่อรู้สึกเสียดายบ้าง เช่นกันกับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกนำชื่อไปโยงขั้วกับดิวจู๊ดเบลลิงแฮมแบบลึกๆ ก็อาจรู้สึกว่าเสียดาย แต่ก็ไม่มากเท่ากับทีมเต็งอย่างลิเวอร์พูลย้อนกลับไปที่การบอกว่าการย้ายไปเรอัลมาดริดของจู๊ดเบลลิงแฮมไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ นั่นเพราะปัจจัยหลายอย่างมันเกื้อหนุนให้เป็นไปในทิศทางดังกล่าว แรกสุดเลยคือลิเวอร์พูลทีมที่จู๊ดเบลลิงแฮมออกตัวว่าเป็นทีมเชียร์ของครอบครัวไม่มีเงินทุนมากพอจะสู้ในดีลนี้ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อาจระบุได้ชัดเจนว่าสนใจดีลนี้จริงๆ หรือแค่สื่อเล่นกันไปเอง ทีนี้เรอัลมาดริดกับบริบทภายในทีมที่กำลังเปลี่ยนผ่านบุคลากรแผนกมิดฟิลด์มันคงไม่มีชื่อของมิดฟิลด์คนไหนในวงการเวลานี้ ที่เหมาะสมในการเข้าไปผนึกกำลังกับเอดูอาโด กามาวินกาและออเรเลียงชัวเมนี่ย้อนกลับไปที่ฟิลิปลามนั่นแหละครับที่เขียนแนวคิดเกี่ยวกับดีลนี้เอาไว้ได้น่าสนใจมากๆฟิลิปลามบอกไว้แบบนี้ครับจู๊ดเบลลิงแฮมน่ะสมบูรณ์หมดเลยในด้านการเป็นมิดฟิลด์แต่จนถึงตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสิ่งที่ขาดหาย ซึ่งสิ่งที่ขาดหายไปจากจู๊ดในเวลานี้และเรอัลมาดริดสามารถเติมเต็มมันได้ นั่นก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัว และศักยภาพเชิงลึกที่ยังถูกค้นพบไม่หมด ล่ามบอกว่าทุกวันนี้ผู้คนรู้จักจู๊ดเบลลิงแฮมว่าเป็นผู้เล่นพรสวรรค์สูง แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะจงชัดเจนได้ว่าสรุปแล้วจู๊ดเบลลิงแฮมมีสไตล์การเล่นที่เฉพาะเป็นของตัวเองแบบไหน หรือก็คือเมื่อผู้คนนึกถึงจู๊ดในเวลานี้ ผู้คนก็ยังไม่ชัวร์เลยว่าจู๊ดเบลลิงแฮมโดดเด่นจริงๆในแง่มุมใดแบบสุดๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะที่ดอร์ทมุนด์เขารับบทบาทหนักหน่วงและหลากหลายเกินไป ซึ่งมันเรียกร้องพลังงานในการเล่นจากเขาค่อนข้างมาก และมันมากเสียจนเขาไม่เหลือพลังงานที่จะทำในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ จู๊ดเบลลิงแฮมยังเป็นผู้เล่นในประเภทที่ต้องค้นหาตัวตนให้แน่ชัด เพื่อที่ผู้คนจะตีความเวลานึกถึงชื่อเขาได้แบบทันที เพราะผู้เล่นระดับโลกจะมีลักษณะเฉพาะในด้านนี้กันทั้งนั้น ฟิลิปลามยกตัวอย่างสามมิดฟิลด์ระดับตำนานของเรอัลมาดริด คาเซมิโล โทนี่โครส และลูก้าโมดริชว่า นั่นคือตัวอย่างชั้นดี เวลาที่ผู้คนนึกถึงเอกลักษณ์เฉพาะ เนื่องจากพอพูดชื่อ สาม คนนั้นขึ้นมาทุกคนรู้ว่าคาเซมิโลมีเอกลักษณ์ในระบบอย่างไร ทุกคนรู้ว่าโทนี่โครสมีความโดดเด่นในระบบแง่ไหน และทุกคนก็รู้ว่าลูก้าโมดริชมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ที่ตรงไหนกัน ซึ่งการที่ฟิลิปลามบอกว่าจู๊ดเบลลิงแฮมยังขาดในสิ่งที่เรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่แหละครับ ที่ส่งผลให้เขาเชื่อว่าการตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดคือคำตอบที่เหมาะสมที่สุดต่อตัวจู๊ดเบลลิงแฮมเอง เนื่องจากผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แบบจู๊ดหากอยากจะค้นหาตัวตนที่ชัดเจน ก็ต้องไปอยู่กับทีมที่ยิ่งใหญ่ที่การันตีว่าจะให้โอกาสเขาในการได้เล่นในเกมการแข่งขันระดับสูงบนความคาดหวังที่สูงลิบซึ่งลามมองว่าในแง่พวกนี้บุนเดสลีกาถือว่าตันแล้วสำหรับจู๊ดเบลลิงแฮมคำว่าบุนเดสลีกาตันแล้วสำหรับการยกระดับตัวเองให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น จุดนี้ลามก็ยกตัวอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และมานูเอลอาคานจีที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่านั่นคือหลักฐานชั้นดีเลยว่าขีดศักยภาพของผู้เล่นในประเภทนี้มันยากแท้อย่างถึง และการจะรู้ให้ได้ว่าพวกเขายังมีอะไรให้ค้นหาอีกหรือไม่นั้น การอยู่ที่เดิมย่อมไม่ตอบโจทย์ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับฮาแลนด์และอาคันจีซึ่งยกระดับความเข้าใจเกมขึ้นมาภายใต้เป๊ป กวาร์ดิโอลาคือสิ่งเดียวกับที่ลามเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับจู๊ดเบลลิงแฮมแน่นอนในการเล่นที่เรอัลมาดริดภายใต้คาร์โลอันเชลอตติสำหรับเรอัลมาดริดหากสุดท้ายแล้วพวกเขาบรรลุข้อตกลงคว้าตัวจู๊ดเบลลิงแฮมได้จริงๆ ตามที่ข่าวเล่นกันออกมา ก็ต้องบอกว่ามันคือการทำงานเพื่ออนาคตระยะยาวที่น่าชื่นชมการทำงานของพวกเขามากๆ และหลายฝ่ายก็มองว่าฟลอเรนติโนเปเรสเดอร์มีความเขี้ยวมากขึ้น ในการสานโปรเจกต์กาแลติกอสของเขาเอง โดยปรับโฉมใหม่จากที่เคยไล่ล่าซูเปอร์สตาร์ของวงการ โดยไม่สนว่าอายุเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนมาเป็นการไล่ล่าซูเปอร์สตาร์ที่เป็นดาวของวงการในระดับเยาวชน เพื่ออายุการใช้งานแบบยาวๆ อย่างในทีมของพวกเขาตอนนี้ถ้าเกิดสมมติจบซีซั่นแล้วลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสอำลาทีมไปจริงๆ พวกเขาก็พร้อมจะเดินหน้าต่อไป กับผู้เล่นอย่างเฟเดบาเบเดออเรียงชัวเมนี่ เอดูอาโดกามาวินกาและจูดเบลลิงแฮมที่กำลังจะตบเท้าเข้ามาเติม ถือเป็นดีลที่หากเกิดขึ้นจริงๆ ก็น่าสนใจก้าวย่างครั้งใหญ่ของจูดเบลลิงแฮมเองด้วย และก็อนาคตของเรอัลมาดริดที่จะมุ่งไปต่อหลังจากนี้พร้อมกันในตัว